เปิดตัวแล้วที่จีน Hi Nova 9z สมาร์ทโฟนรุ่นรีแบรนด์จาก HUAWEI ใช้ชิป Snapdragon 690 รองรับ 5G มีชาร์จไว 66 วัตต์ ราคาประมาณ 10,000 บาท น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทาง HUAWEI ถูกจำกัดการเข้าถึงชิปเซ็ตและเทคโนโลยี 5G จากมาตรการคว่ำบาตรของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่ง HUAWEI ก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงข้อจำกัดที่ว่านี้ครับ ด้วยการออกเป็นแบรนด์ใหม่ที่มีชื่อว่า Hi Nova โดยนำสมาร์ทโฟนตระกูล Nova มารีแบรนด์ใหม่ และเน้นทำตลาดที่ประเทศจีนครับล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมาแล้วครับ โดยใช้ชื่อว่า Hi Nova 9z ครับ สมาร์ทโฟน Hi Nova 9z มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด 2376 คูณ 1080 พิกเซล Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 690 ให้แรมมาที่8 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 118 กิก กับ 256 กิกครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.9 กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 และกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 พร้อมไฟแฟลช LED ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G มี Wi-Fi มีบลูทูธ 5.1 มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,300 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวสูงสุด 66 วัตต์ โดยชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C สามารถชาร์จจนเต็ม 100% ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟน Hi Nova 9z วางขายแล้วที่ประเทศจีน โดยมีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 กิก รอม 118 กิก ราคาอยู่ที่ 1,799 หยวน หรือประมาณ 9,300 บาท และรุ่นแรม8 กิก รอม 256 กิก ราคาอยู่ที่ 1,999 หยวน หรือประมาณ 10,300 บาทครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ